ซึ่งในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ คดีของนายพันคำกองคนขับรถแท็กซี่ที่ถูกยิงเสียชีวิตในเหตุความรุนแรงทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ศาลก็จะตัดสินเป็นคดีแรกจาก สิบแปด คดีนะคะ ก็ต้องจับตาดูนะคะว่าศาลจะมีคำสั่งออกมาว่าเป็นการฆาตกรรมโดยเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ เราจะไปติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากมติชนสุดสัปดาห์ คอลัมน์ในประเทศ เรื่อง จับตาคดีพันคำกอง ก้าวสำคัญ เก้าสิบแปด ศพ สู่คำตอบ ใครสั่งฆ่า คดีสืบสวนสอบสวนการตาย เก้าสิบแปด ศพ จากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมือง เดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาถึงก้าวสำคัญอีกครั้งเมื่อศาลอาญานัดฟังคำสั่งสำนวนคดีไต่สวนชันสูตรพลิกศพนายพันคำกอง แท็กซี่เสื้อแดงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นสำนวนคดีแรกจากทั้งหมด สิบแปด สำนวนที่พนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการส่งฟ้องต่อศาล เพราะเชื่อว่าเป็นการตายที่อาจเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ นอกจากนี้ภายหลังพนักงานสอบสวนระบุยังมีอีก สิบแปด ศพรวมของเดิมเป็น สามสิบหก ศพที่พยานหลักฐานหลายอย่างบ่งชี้ว่าอาจเป็นการตายโดยฝีมือเจ้าหน้าที่รัฐเช่นกัน นายพันคำกองพื้นเพเป็นชาวจังหวัดยโสธร ยึดอาชีพขับแท็กซี่ในกรุงเทพ ถูกยิงในเหตุการณ์กระชับพื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เสียชีวิตหน้าสำนักงานไอดีโอคอนโด ถนนราชปรารภ แขวงมักกะสัน เขตราชทาวี เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสามเหตุเกิดเวลาเที่ยงคืน ห้า นาทีถึง สอง นาฬิกา เจ้าพนักงานผู้ชันสูตรพลิกศพนายพันคำกองประกอบด้วย พนักงานสอบสวนสน.พญาไทร่วมกับอัยการฝ่ายปกครอง และแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีรวม สี่ ฝ่าย ระบุบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนความเร็วสูงที่ต้นแขนซ้าย เสียเลือดมาก และพบส่วนของหัวกระสุนปืน รูปร่างปลายแหลมหุ้มทองเหลืองวันเวลาเกิดเหตุขณะผู้ตายหลบอยู่ภายในอาคารสำนักงานขายไอดีโอคอนโด เกิดเหตุการณ์มีเจ้าหน้าที่ทหารยิงสกัดรถตู้ที่ขับฝ่าแนวกั้นของทหาร ผู้ตายจึงวิ่งออกไปดูที่บริเวณหน้าอาคาร แล้วถูกกระสุนปืนยิงได้รับบาดเจ็บที่ต้นแขน ผู้ตายวิ่งกลับเข้ามาภายในอาคารและเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบพยานบุคคล สิบแปด ปาก ทั้งประจักษ์พยานคือคนขับรถตู้ พยานใกล้ชิดเหตุการณ์ที่เป็นช่างภาพทีวี และรปภ.ไอดีโอคอนโด ตลอดจนพยานวัตถุคือเศษลูกกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร จำนวนหนึ่งหัวที่ศพผู้ตาย คลิปวิดีโอภาพขณะรถตู้ถูกยิง รวมทั้งพยานเอกสารรายงานการตรวจศพ น่าเชื่อว่าการตายเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐที่ตั้งจุดตรวจในบริเวณนั้น พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาเก้ายื่นคำร้องขอให้ศาลไต่สวนการเสียชีวิตของนายพันคำกอง เพื่อทำคำสั่งแสดงว่าผู้ตายเป็นใคร ตายที่ไหน เมื่อใด สาเหตุและพฤติการการตาย อันเป็นไปตามขั้นตอนประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยเฉพาะถ้ามีคนทำร้ายให้ตาย ศาลจะระบุว่าใครทำร้ายให้ตาย ศาลรับไต่สวนคดีและเรียกพยานมาให้การหลายปาก อาทิภรรยาผู้ตาย รปภ.คอนโด พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิด อดีตโฆษกศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช เจ้าหน้าที่ทหารกองพันที่สาม กรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์ และกองพันทหารปืนใหญ่ที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ จังหวัดลพบุรี ชุดประจำการบริเวณดังกล่าว รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใกล้ชิดเหตุการณ์ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที ในฐานะอดีตเลขาธิการศูนย์ติดตามช่วยเหลือ ดูแลความปลอดภัยประชาชน พรรคเพื่อไทย พนักงานสืบสวนสอบสวน สน.พญาไทพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขณะนั้น ก่อนถึงคิวนายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการสอช และนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี เบิกความเป็นพยานชุดสุดท้ายเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ความสำคัญของคดีนายพันคำกองอยู่ตรงที่เป็นคดีแรกที่ศาลจะมีคำสั่งออกมาในทางใดทางหนึ่ง ว่าเป็นผลจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ แต่ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร จะไม่กระทบต่อคดีไต่สวนสาเหตุการตายของผู้เสียชีวิตรายอื่นๆ เนื่องจากแต่ละสำนวนคดีมีพยานหลักฐานแยกจากกันชัดเจน ไม่ว่าคดีนายชาญณรงค์พลศรีลา คดีหกศพวัดปทุมวนาราม คดีพลทหารณรงค์ฤทธิ์สาระ หรือคดีนายฮิโรยุกิมุราโมโตะเป็นต้น นายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ซึ่งมีบทบาทในคดีสอบสวนการตาย เก้าสิบแปด ศพ อธิบายผ่านการให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์มติชน ถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดี และแนวทางการทำงานของพนักงานสอบสวน ประกอบด้วย อัยการ ดี เอส ไอ และตำรวจ หลังจากศาลมีคำสั่งคดีชันสูตรพลิกศพนายพันคำกอง วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ จุดสำคัญคือประเด็นที่ศาลจะสั่งว่าใครเป็นผู้ทำร้ายให้ตาย ซึ่งในสำนวนของพนักงานสอบสวนและอัยการที่ส่งให้ศาลไต่สวน คือเจ้าหน้าที่รัฐทำให้ตาย ดังนั้นหากศาลมีคำสั่งเห็นพ้องตามอัยการศาลจะทำคำสั่งส่งไปยังอัยการเพื่อส่งต่อพนักงานสอบสวนดำเนินการตั้งเป็นสำนวนคดีฆาตกรรม คดีฆาตกรรมจะมีข้อกฎหมายอาญาเกี่ยวข้องอย่างน้อยสี่มาตราเริ่มจากมาตราสองร้อยแปดสิบแปดความผิดฐานฆ่าผู้อื่นให้ถึงแก่ความตายระหว่างโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุก สิบห้าถึงยี่สิบ ปี มาตราแปดสิบสี่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบของผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำผิดระบุไว้ว่าผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดไม่ว่าด้วยการใช้บังคับขู่เข็นหรือจ้างวานหรือยุยงส่งเสริมหรือด้วยวิธีการอื่นใดผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด มาตราห้าสิบเก้าเกี่ยวกับเจตนาระบุว่าบุคคลที่ต้องรับผิดชอบทางอาญาก็ต่อเมื่อต้องกระทำโดยเจตนาคือรู้สำนึกโดยการกระทำและผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลต่อการกระทำนั้น และมาตราเจ็ดสิบระบุผู้ใดกระทำตามคำสั่งของเจ้าพนักงานแม้คำสั่งนั้นจะไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ผู้กระทำมีหน้าที่หรือเชื่อโดยบริสุทธิ์ว่ามีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามไม่ต้องรับโทษ สืบเนื่องจากคำอธิบายของนายธาริตเพ็งดิตเมื่อนำกฎหมายอาญาทั้งสี่มาตราโดยเฉพาะมาตราเจ็ดสิบมาใช้กับคดีนายพันคำกองในกรณีหากศาลมีคำสั่งว่าการตายเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐจริงเจ้าหน้าที่ไม่ต้องรับโทษเนื่องจากปฏิบัติตามคำสั่ง ส่วนใครคือเจ้าของคำสั่งที่แท้จริงพนักงานสอบสวนจะต้องไล่ลำดับสอบสวน เริ่มจากเจ้าหน้าที่ชุดประจำการในจุดเกิดเหตุใครคือหัวหน้าหน่วยปฏิบัติใครคือแม่ทัพนายกองอยู่เหนือขึ้นไปไปจนถึงใครคือผู้สั่งการสูงสุด จากการสอบสวนคดีเกี่ยวกับเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และคดีนายพันคำกองพบว่าเรื่องเกิดขึ้นภายใต้คำสั่งการของสอช.ซึ่งมีผู้อำนวยการสอช.และนายกรัฐมนตรีผู้ลงนามแต่งตั้งผู้อำนวยการและกรรมการสอช.เป็นผู้รับผิดชอบสูงสุด สำหรับเจตนาของการออกคำสั่งเข้าข่ายมาตรา ห้าสิบเก้า หรือไม่พนักงานสอบสวนจะนำข้อกฎหมายมาวิเคราะห์ร่วมกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแน่นอนไม่มีคำสั่งโดยตรงว่าให้ฆ่าแต่การออกคำสั่งให้ใช้อาวุธในการขอคืนพื้นที่หรือกระชับวงล้อมการชุมนุมจนเป็นสาเหตุให้มีการตายและบาดเจ็บจำนวนมากนั้นที่ต้องวิเคราะห์คือพฤติการดังกล่าวเข้าข่ายเจตนาเล็งเห็นผลหรือไม่ที่จะให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ส่วนการกันเจ้าหน้าที่ผู้รับคำสั่งให้ไม่ต้องรับโทษนั้นมีวิธีดำเนินการอย่างน้อยสองแนวทางคือมีคำสั่งไม่ฟ้องโดยอาศัยมาตราเจ็ดสิบกับอีกแนวทางคือการไม่แจ้งข้อกล่าวหาแต่กันตัวไว้เป็นพยาน โดยพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหาคดีฆาตกรรมตามมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด มาตรา แปดสิบสี่ และมาตรา ห้าสิบเก้า กับผู้ออกคำสั่งระดับสูงสุดเท่านั้น กระบวนการดังกล่าวจะเริ่มต้นได้ทันที หลังวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้หรือไม่ ต้องติดตาม ห้ามกระพริบตา